เดี๋ยวช่วงบ่ายอาจารย์พาชมแกลเลอรี่ใช่ไหมครับ เด็กๆครับมาเร็ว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 
เจ้าของสถานที่นะครับท่านอาจารย์ทวีรัชนีกรนะครับ
ครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะโอ้ศิลปินเป็นหนุ่มๆสาวๆเยอะเด็กๆเก่งๆเนี่ย
อาจารย์ทวี รัชนีกรเนี่ยท่าน ทำหอศิลป์มาหลังเกษียณนะเท่าที่ผมจำได้เพราะว่า พอหลังเกษียณเสร็จแล้วผมเคยเชิญท่านไปสอนที่ราชภัฏโคราชอยู่พักหนึ่งแล้วท่านก็เขียนงานนะครับงานจะออกมาเยอะมากช่วงหลังจากเกษียณนะครับแล้วก็ทำหอศิลป์เพราะว่าท่านเคยบอกผมว่า เรารอหอศิลป์จากรัฐบาลไม่ไหวหรอกเราทำเองดีกว่านะครับก็ปัจจุบันก็เห็นขยายไปหลายที่นะครับด้วยความสามารถของท่านนะครับท่านเดิมภูมิหลังของท่านเดิมเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็มาเป็นอาจารย์อยู่ ราชมงคลนานนะครับ นานตั้งแต่เรียนจบไหมครับอาจารย์
ปี 04
04นะครับ
ไม่มีใครเกิดมั้งไม่เลย
04ครับ แต่ว่าด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของท่านนะครับเพื่อที่จะ เผยแพร่หรือว่า สร้างงานศิลปะให้คนได้ดูนะท่านก็ทำหอศิลป์นะครับหอศิลป์ของอาจารย์ทวีเนี่ยนะมาจะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าที่อื่นผมไปมาทุกที่เขาจะเก็บตังค์นะแต่ของอาจารย์ทวีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นวิทยาทานที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมเห็นนะครับท่านได้เงินมาจากไหนก็คงจะได้มาจากการหมุนเวียนของภาพนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการทำงานศิลปะจะเห็นว่า ศิลปะเนี่ยบางที จริงๆแรกเริ่มมันก็คงจะขายอะไรยากอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อเราสะสมมานานนะครับมันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันคลี่คลานไปแล้วก็ สังคมปัจจุบันมันพัฒนาไปคนนิยมชมชอบศิลปะมากขึ้นมันก็สามารถที่จะทำรายได้ได้เป็นอาชีพได้นะครับแต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะขึ้นอยู่กับว่า คุณ จริงใจกับมันไหมเท่านั้นเองถ้าจริงใจเนี่ยเราก็อย่าไปหวังว่าเราจะได้เงินทองแต่ว่าถ้าจริงใจสักวันหนึ่งเราก็จะได้หรือถ้าไม่ได้ ก็ไม่ได้นั่นแหละใช่ไหมครับอาจารย์ <laughs> ก็ขอให้จริงใจตั้งใจทำงานนะครับอาจารย์ทวีก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับมีผลงานมากมายแสดง เยอะแยะไปหมดในประเทศไทยนี่นะครับก็ท่านมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ทำงาน เกือบทุกวันนะทุกวันนะครับ นะครับก็เป็นเจ้าของหอศิลป์นี่นะครับเป็นบุคคลตัวอย่าง ที่ดีนะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับที่มา
อาจารย์จะ
เชิญอาจารย์พูดสักหน่อยนะครับ
มี บอกถึงตัวเองการทำมาหากินนะ ถ้าใครรักศิลปะจริงก็เรียน เรียนแล้วไม่ต้องกลัว เดี๋ยวนี้รวยเด็กรุ่นหลังนี่เขารวยกว่า รุ่นนี้อีกบางทียิ่งหน้าตาดีๆด้วยนะ
ครับ
โอ้โหแล้วก็ present ดีๆโอ้โหขายรูปดีมากรูปเป็นล้าน
ขายไม่ใช่เป็นละ20 ล้านขึ้นเด็กรุ่นใหม่นะ
เออ
อายุประมาณ 20 กว่าปีเนี่ย
รวยรวยรวย เออ
นะครับ
มีหอศิลป์หอศิลป์ใหญ่นั่นดิ
ครับ โอ้ขายแพงนะอย่าง
ได้มากเอ้ยมีหลานเข้ามา เป็นคนรู้จักก็มีลูก เล็กๆเลยตัวเล็กๆเรียนฉลาดมาก บอกว่าเนี่ย เรียนศิลปะสิ เออเขาแม่เขาบอกเรียนศิลปะแล้วจะได้รวยไงรวยเหรอบอกก็รวยเนี่ยดู ตานี่มีที่มีอะไรสร้างหอศิลป์เยอะแยะเลย พอจะรวยก็แก่ไม่เอาหรอก <laughs> เด็กเป็นฉลาดเดี๋ยวนี้นะฉลาดแต่ผู้ใหญ่นะ ฉลาดจนผู้ใหญ่เกลียดมาเลยไม่ค่อยชอบเด็กเลยเดี๋ยวนี้นะ เออเพราะว่า ไม่ใช่ไหมไม่ชอบเด็กผู้ใหญ่เด็กคิดใหม่อะไรใหม่ถ้าคิดทำอะไรใหม่ขึ้นไปผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันฉลาดกว่า คนรุ่นใหม่ฉลาดกว่าคนรุ่นเก่านะ แล้วเนี่ยที่นี่เห็นว่าในที่เขียนในเนี้ย บอกว่าจะให้เมืองโคราชเป็นเมืองศิลปะ เคยบอกว่า เขาเคยมาถามกันเมืองโคราชเป็นเมืองศิลปะได้ไหม บอกว่า ถ้าทำตามที่ผมทำเมื่อ30 กว่าปีแล้วจำได้ไหมที่จะสร้างหอศิลป์ที่สนามกีฬา
ครับ ครับ
ทิ้งร้างเป็นที่ตอนนั้นสมัยก่อนเด็กไปเย็นๆก็ ไป อะไรดมกาวกันอะไรกันนะ <laughs> ไม่มีใครใช้แล้วที่สวนหม่อนนะข้างโรงพยาบาลนะ
ครับ เมื่อก่ อนอาจารย์ทวียังแข็งแรง พวกผมแล้วก็ น้องๆหรือว่าอาจารย์ศิลปินหลายๆคนช่วยกันผลักดันมาก
ทั้ง
เพื่อที่จะให้เป็น
พัก
เกิดหอศิลป์นะครับ ได้งบมาประมาณ6 ล้านจาก สภาพัฒน์ แต่ตอนนี้หายไปไหนหมด <laughs> หายไปไหน
หายไปไหนไม่รู้ ไปทำถนนแล้วมั้งเทศบาล
มีเขียนแบบเขียนอะไรโดยวิศวกรโดยสถาปนิกนะออกแบบอย่างดีเลยนะจ้างออกแบบหลายบาทเหมือนกันนะแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันไม่เกิด ถ้าที่เกิดก็เป็นหอศิลป์อาจารย์นี่แหละ
ต้องทำเองความจริงถ้ามันเกิดขึ้นนะบอกว่ามัน
นะครับต้องทำเอง
ถ้ามันเกิดขึ้นตรงนั้นทำได้นะ
โอ้จะไปไกลเลยเนาะ
มันจะเป็นศูนย์กลางมากชวลิตกุล
ครับ
ราชมงคลราชภัฏโรงเรียนอนุบาลเลยอะไรเดินไปใกล้ๆอ่ะใกล้ๆมาก
ครับ
เมืองโคราชเป็นเมืองศิลปะไปแล้ว แล้วก็บอกว่าคุณจะปลูก ถ้าคุณจะปลูกไม้สักต้องให้เวลามันบ้างนะ อย่างหอศิลป์ก็ทำมา30 กว่าปีใช่ไหม
ครับ
มันต้องให้เวลา ไม่ใช่ว่าถ้าปลูกถั่วงอกก็ปลูกเย็นก็เช้ากินได้นะ
ครับจะเลือกเอาระหว่างไม้สักกับถั่วงอก
ปุบปับ ปุบปับปุบปับจะเป็นเมืองศิลปะเงี้ยแล้วก็ได้อายเขาไม่มีอะไรเลย
ครับ
<laughs> ที่อื่นเขามีหอศิลป์นี่ป่านนี้ยังไม่มีหอศิลป์
อ่า
กองกลางเลยเชียงรายเขามีหมดเชียงใหม่เขามีหมดเราไม่มีอะไรเลย
ก็ที่ว่าไปเอาอะไร
เอานะ คุยแค่นี้ไม่รู้จะคุยอะไรนะ
โรงรับจำนำมา
<laughs> ทำงานกันไป
โรงรับจำนำมาทำหอศิลป์อยู่พักหนึ่งตอนนี้ก็เป็นโรงรับจำนำไปแล้ว
ตอนนี้เรา
<laughs> กลับคืนสู่ที่เดิม
ใช้วิธีสร้างโครงข่ายหอศิลป์อยู่ครับ แต่ละคนก็จะมีก็จะได้ให้เด็กเขาพวกเราก็เปิดหอศิลป์ได้นะครับโรงเรียนก็มีหอศิลป์เนาะบ้านก็เป็นหอศิลป์ได้เนาะนะครับ
ใช่ ใช่
นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีวาดตัวนี้กันเนาะซึ่งภาพตรงนี้นะครับชุดนี้นะครับวันที่ 14-15 กันยาเราจะมีกิจกรรมนะครับศิลป์ดินปั้นนี่แหละนะครับตอนนี้ยังไม่ได้สรุปแต่ว่าโดยงานเนี่ยจะเกิดการจัดขึ้นไปในทุกๆที่นะครับอย่างเช่นที่นี่ก็จะมีโดยการที่ใช้แอป Grasima นะครับแล้วก็จะมีภาพเซตนี้ไปแสดงงานอยู่ตอนนี้เดี๋ยวไว้ปรึกษากันนะครับอาจจะมีแสดงงานที่โน่นด้วยแล้วก็จะรบกวนขออาจารย์ให้เด็กๆได้แสดงงานที่นี่ด้วย
ได้ครับ
นะครับนะฮะ
เพราะที่นี่มันแสดงได้ ปลดรูปลงก็แสดงได้แล้วเพราะอีก2
<laughs>
วันก็มาแสดงสมภพจะมาแสดง
ครับ
ศิลปะไทย
ครับผม
มันจะที่นี่เลยตอนแรกก็ไว้ให้ พวกลูกศิษย์ลูกหาพวกศิลปินโคราชแสดงอ่ะ
ครับครับ
แล้วลูกศิษย์เขาบอกว่า อย่าสนามอ่ะอาจารย์กอบอกว่า ให้มีที่เล่นดนตรีผมก็ทำลานดนตรีไปหน่อยนะ
ครับครับ
แล้วก็ อย่าปิดให้เปิดโล่งเขาชอบโล่ง
ครับครับ
ผมก็เลย ไม่ปิดตอนแรกก็แสดงโล่งๆ
ครับ
ไม่ปิดกระจก
ครับ แล้วก็
ปรากฏว่า ไปในสุดเขาตาย
อ๋อ
แล้วคนก็บอกให้ปิดกระจกกลัวฝนสาดกลัวอะไรก็เลยปิดกระจก
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ มันมีที่แสดงเยอะไง
ครับ
ใครแสดงที่นี่ก็ได้ไม่แสดงก็ได้นี้เขามีที่แสดงเยอะแล้ว
ครับ ครับ
แล้วหอศิลป์ก็เกิดขึ้นเยอะสุรพลก็ทำหอศิลป์หน้าไปดูนะแต่ละแห่ง
ครับ สวยครับ
โอเค
นะครับแล้วก็อันนี้เราจะไปแสดงงานแต่อันนี้นะครับของอาจารย์สุรพลก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำวิธีวาดให้นะครับเพราะวาดแล้วเราจะทำตัวนี้ตัวนี้เอากลับบ้าน นะครับเอากลับไปเลยเพื่อไปเป็นผลงานแล้วก็ได้ศึกษาเทคนิคแล้วก็จะได้เริ่มต้นผูกพันกับศิลปะจากดินนี้กัน ครับครับผมเพราะนั้นจะมีชิ้นนี้กับชิ้นนี้ครับผมครับผมเจอเลยครับ
พ่อก็จะไป
เพิ่ง90
โอ้โห สุดยอด อย่าเดินเร็วนะพี่ เอออย่าพาเดินเร็ว พูดเล่ แหม
หรือพ่อพาน้องก็เดิน
พอ 90 ไวไปเลยเร็วเลย
นี่พาเขา เด็กเขาเดินช้าเลยพาเดิน
ใจอยากไปถึงแล้ว โชว์เลย
ไป
ถ่ายตรงนี้ไหมล่ะคะดีไหม
ไหนไหน
ตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่
ตรงไหนก็ได้
อ่า
ได้แล้วแป๊บเดียว
ตรงนี้พ่อไม่ต้องร้อนนะคะโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ปู
อ่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอครูเก่ง ผสมแล้วเหมือนกัน แต่ผสมแล้วมันจะได้ติด
โอ้นี่คืออุปกรณ์ของครูปราบ
มันไม่เลอะตัวเองด้วยครับ
สวยนะ อุ้ย สวยเลยอ่ะ
ยัง
มันคือกิ่งไม้เนาะในโชว์กิ่งไม้
อย่างนี้เลยครับนี่
ช่วยวางตรงนี้เลยค่ะครูจะเห็นชัด มันนี่คืออุปกรณ์ของครูปราบ นี่คืออุปกรณ์ นี่คือผลงานจากอุปกรณ์
อ่าโอเคไม่เป็นไร
ครูขาเพื่อขอ
ยังไม่
action ให้นิดนึงได้ไหมคะ
อืม
อ่า
แต่
จุ่มสีแล้วก็
ยังไม่เสร็จดีนะครับ
เอาค่ะ ทำต่อเลยค่ะครู
อืม
ครูจะให้เป็นรูปอะไรคะ ไม่ได้กำหนดเนาะ
ไม่กำหนดครับแต่ว่าเดี๋ยวจะ วงกลมอยู่ข้างในแล้วอาจจะมีตัวซ้อนที่มันเป็นแบบ texture เหมือนกิ่งไผ่อยู่ข้างใน
อ่า
ให้รู้สึกว่าข้างนอกมันวุ่นวายมากเลยแต่เรากำลังควบคุมให้มันนิ่ง
เยี่ยม สวย เด็กๆกำลังเตรียมตัวสำหรับทำงาน วาดสีดินกัน เตรียมสีค่ะโอ้ยสีดำก็มี สี ชาเย็นก็มี
มาจากแปรงสีฟันค่ะ
เหรอ อ๋อนั่นแปรงสีฟันเอามาเองเหรอ
ไม่ค่ะอยู่ตรงนี้
อยู่นี่ใช่ไหม อุ้ยออกมาน่ารักเลยอ่ะ เออ
ไม่รู้ว่านี่มันใช้ยากูแล้ว อันนี้ไงสีดำให้กูขนาดนี้ อันนี้ โอเค ขอกูโดน
ตรงจมูกใช้มือจุ่มลงไปแปะแล้วจมูกทำไง
จมูกใช้พู่กันค่ะ
ผู้การ
แต่เดี๋ยวหนูจะใช้มือจุ่มสีดำอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
รอขั้นตอนสุดท้าย
รอดูขั้นตอนต่อไปนะคะของเรานะคะ อันนี้เอากระดาษลงก่อนเหรอคะ
กระดาษลงนั้นวาดไม่เป็น
มาน้อยมาน้อย มาน้อยใกล้เสร็จแล้ว
ก็
ไม่เยอะไม่เยอะมันบางๆอยู่ตัวพลาง
ได้เหรียญทอง ราชภัฏทั่วประเทศ ราชภัฏทั่วประเทศตอนนั้นทำได้ ผมทำได้ เหรียญทอง3 เหรียญ ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน แล้วทีนี้ เราได้คือเด็กศิลปะที่ผม เอาไปต่อยมันมาทีหลังเขาต่อสู้กับ อาจารย์มาก่อนแล้วทีนี้ผมก็ไปถามอาจารย์ว่าขอเอาคนนี้ เสริมเข้าไปหน่อยได้ไหม แกบอกว่าโอ้ยหน้าตามันไม่เห็นไม่มีรอยเลยบอกว่า ไม่หล่อไม่มวยเก่ง หน้ามันเหมือนตุ๊ดนะ แกว่า ก็เลยบอกแกว่างี้ ถ้าคนนี้ได้เหรียญทองให้แกตีผมไหมอาจารย์ แกบอกจริงเหรอ จะได้จริงเหรอถ้าได้จะให้เลย แล้วแกตามครูที่มาตั้งแต่สกลนครมาสุรินทร์มันแข่ง
ให้ล้าน
ภาคอีสานก่อนเนาะแล้วแข่งรวมแข่งที่สุรินทร์ นี่มันเตะก้านคอเขาน็อกเตะ
ร่างของจิตรกรน้อยของเรา หันเฟรมด้านหลังขึ้นมาวาดก่อน
ค่ะ
อ่าฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน วาดด้านหลังของเฟรมก่อน เป็นการร่าง ลงสีดำหลังจากรองพื้น สีดินลงไปแล้ว อย่างมี texture ของสี
ก่อสร้างเดินไปเดินมา
ไล่สีด้วย เฮ้ยไล่สีด้วยเจ๋งอ่ะ
ใช้กิ่งไม้ล้วนๆครับ
ครูปรับ ครูปรับทำไมถึงใช้กิ่งไม้คะ
มีความรู้สึกว่ามัน อยากสื่อถึงเขาเรียกอะไร หยิบอะไรมาก็สามารถจะเอามาใช้ได้อะครับ
อือฮึ
ในธรรมชาติมันไม่จำเป็นต้องเป็นใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นพู่กันหรือว่า
อยู่ใกล้ตัวด้วย
โอเคครับ
เป็นแปรงหรืออะไรเงี้ยครับ
หนูรบกวน
จริงๆนี่ก็คือกิ่งไม้กับมือที่สะบัดสะบัดลงไป
อืม
ให้เห็นว่าจริงๆมันก็สร้างสรรค์งานได้เหมือนกันครับ
อือหือ
อืม
แน่นอนนะจะได้เก็บงานศิลป์เมื่อกี้ด้วยนะ
อันนี้ก็สื่อถึงอารมณ์ครับวันนี้ที่แบบรู้สึกว่าวุ่นวายมากแล้วก็
ผมมองนะครับหนึ่งสอง
เออ
นั่นแต่ว่าพยายามควบคุม
ทำไมที่อื่นเขาเจริญทำไมชาวบ้านเขาไม่ดูเขาไม่
อารมณ์นี้ให้เหมือนกิ่งไผ่ที่กำลังแบบต้นไผ่ที่อยู่ข้างในเนี่ยเราควบคุมความรู้สึกที่อยู่ภายนอกที่เข้ามากระทบ เวลามันมาแรงเราก็ให้มันไหลตามกิ่งไผ่ก็เลยอยากจะสื่อว่านี่เป็นตัวเองฮะปัจจุบันตอนนี้
นี่ครับ
ใส่ของคอ
ที่กระทบกับอารมณ์ข้างนอก
น่ารักดี
สงบได้แล้ว
อันนี้หมาที่บ้านเลยใช่ไหม
ก็ต้องพยายามให้มันสงบครับ <chuckles>
อ๋อใช่ได้รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ
เกราะควบคุมอารมณ์ที่วุ่นวายจากข้างนอก
ใช่ ใช่ เราเปรียบตัวเองว่าเราเป็นเหมือนกิ่งไผ่ที่มีการลู่ตามลม
อือหือ
ดีโอเคครับ
แรงที่เข้ามา
ค่ะ
ครับ ประมาณนั้น
อ่าอันนี้ชื่อว่าอะไรคนนี้
น้องอายจังค่ะ
น้องไอจัง นี่คือต้นแบบ
นี่คือต้นแบบเป็นหมาที่เลี้ยงอยู่ค่ะ
อุ้ย อ่า
เรารักมันมากแล้วก็ไม่ได้เจอ
ไอจัง
หลายวันแล้ว
น้องไอจังอันนี้ต้นแบบ อ่า
<chuckles>
โอ้ยนี่เขาวาดได้น่ารักมากนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง เอานั่นขึ้นมาด้วย
อะไรนะ ไอเดียทำโรงเรียนกีฬาใช่ไหม
เห็นไหมมันสะท้อนไหม
ตอนแรกเป็นว่าเป็นหอศิลป์ทีนี้พออาจารย์เชิดแกชอบกีฬา
ใช่
ขอบคุณค่ะ
กลายเป็นโรงเรียน
ขอบคุณค่
เดี๋ยว
กีฬา
ะ
ถ่าย
ไปเลย
เพราะแกเป็น
ลืม
เทศบาลอยู่ตอนนั้นนะ
ใช่ใช่เทศบาล เป็นอธิการแล้วก็ไปเป็นเทศบาล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากศิลปะไปดู
ที่ได้
กุ้งปีศาจ <laughs> แล้วอันนี้อะไรลูกสีดินนี่อะไร
อันนี้หนูจะวาดรูปดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้กำลังก่อร่างสร้างตัวเป็นดอกไม้อยู่
กุ้งยักษ์
อ่า เอาเหรอ อ่า เหมือนจะเป็นแมว ใช่ไหมลูกแมว แมวน้อย อันนี้อะไรเอ่ย
แมว
แมวเหมือนกัน อันนี้เป็นแมว abstract
ได้ค่ะ อันไหนเอ่ยอันนี้เหรอ ได้ค่ะ
เรามาเดากันว่าอันนี้คืออะไร หน้าลิงใช่ไหม
เป็นกะโหลก
กะโหลกลิง หรือกะโหลกคน
กะโหลกคนเนี่ยครับผม
กะโหลกคนครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เพราะธรรมชาติของสีดินถ้าหนูเทเนี่ย ใช่ค่ะหนูต้องใช้วิธี ลองทับดูก็ได้ แล้วทีนี้ ไอ้ส่วนเนี้ย เราก็ใช้วิธีขูด
ว้าว
เป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายอะไรได้สีมันจะไม่เรียบ ไอเนี่ยเสียดายตอนแรกโอเคแล้วอ่ะ เออลองดู
เนี่ยเดี๋ยวก็อยากวาดคนเดี๋ยวก็อยากวาดแบบนี้
เอออันนี้ก็เป็นได้แล้ว
เขาอยากวาดดอกไม้แต่ว่าแกวาด
ทำ texture ให้มันเป็นลวดลาย
ก็เมื่อกี้ก็เริ่มวาดดอกไม้แม่ก็เริ่มวาดดอกมือ
เขาอยากวาดคนพร้อมกับกองดอกไม้แต่ว่าเขากลัว
วาดอะไรที่เกี่ยวกับโคราชได้ไหม
อะไรก็แล้วมีโจทย์แล้วเว้ย
แมวอะไรที่เกี่ยวกับโคราชได้เลยลูก
ไปที่อื่นบ้างเถอะ
เบื่อโคราช คราวที่แล้วแม่ก็ให้โจทย์มา
ก็หนูวาดแต่แมวกัน
เอาใหม่เหรอ
เอ้าก็หนูไม่มี
สนุกแล้วใช่ไหม
อันนี้สนุกแหละ
สนุกละเห็นไหมว่าแค่เราปาดเนี่ยมันได้ลวดลายสวย
ไม่ทิมเอาตรงไหน ไม่ใช่ก็ได้
โอ้โห
เออนั่นน่ะสวยของอาจารย์อ่ะ
แม่กำลังระบายสี
โอ้โหแม่325 องศาแล้ว
ว้าวของแม่สวยจัง ของแม่สวยจัง
ด้านล่างไปเอากระสอบมากดๆให้เป็น texture ก็ได้
ของราชภัฏโคราช
Skibidi ดงดงดงยี่ชี
เยี่ยม
ไม่ไหวแล้วก่อนคงต้องใช้ศิลปะที่
มีใครจะเอาไม้กะเพราไหม
เพื่อที่จะเอาชนะพ่อให้ได้
ไม้กะเพรา อ้าวมีใครจะเอาไม้กะเพราทำ texture ไหม
ขอดูหน้าตาไม้หน่อยค่ะ
นี่ครับ
มันคือไม้เหรอนี่
ใช่ครับไม้ที่เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ส้นรองเท้าเหรอครู
มันเป็น แล้วก็มาทำเป็น texture ส้นรองเท้าแล้วก็ตัด
อ๋อ
เอายิงไป
ยิงไป
texture ให้เต็ม
ไปก็คือเล่น
เอาไม้ตีมาปาด นี่กันก็ได้อะ layer อันนั้นลงพื้นเป็นสีดินให้เต็มก่อนจะสวยค่ะ แล้วก็มาทำฟอร์ม ลองทำเป็นแบบ มันควรมี texture ไม่งั้นงานสีมันจะโดด ทำ texture ก่อนแล้วก็มาใส่
ข้างหลังสีอะไร
ใช่ค่ะ
อุ้ยมีไม้ไอติมอีกไหมลูก ไม้ไอติม
ในใจหนูแม่
มุกอะไร
มุกราคาถูก
มุก2 บาท 2 สลึง
เออ2 สลึงแรงมากไอ้พวกนี้แม่ง
ใช่
2 กีบ2 กีบ
มุกราคา5 ล้านกีบว่ะ5 ล้านกีบถือว่าน้อย
แรงจริงแม่พูดไม่มีน้ำใจเลย
เอ้า เออ สมอง
อุ้ย โอ๊ยด่าทีที่กูเจ็บแหละ เนี่ยสีตกตะกอนแล้วเนี่ยพ่อ
มันไม่ตกตะกอนแม่เอ๊ะเออมันต้องตกอยู่วะ มันเป็นดิน
ไม่เคยเรียนวิทยาเรา
อะไร
อุ้ย
แค่ไม้ไอติมไม่พอใช้ดินมาไม่เอาค่ะ ใส่หูฟัง
แต่ก็ยังทำ
มึงเหมือนทำกาแฟอ่ะ
ยังไง
ที่มันแบบ
รองเท้าแตะของจริง
น่าอร่อยดี
เป็นฝูง
หนูอยากให้มันเป็นรองเท้าแตะ ทำไมหนูเบื่อง่ายจัง
แล้วเราจะมารวมตัว
ผมควรวาดผู้หญิงดีวะ ไม่ได้วาดผู้หญิงมากี่งานแล้วไม่รู้นะ
อะไรต่อ
แต่ถ้าหันไปดูคนข้างๆ แต่ภาพที่งาน
เฮ้ยทำไมล้อกูหรอ ไม่คุยกับเหมยแล้วไม่ต้องยืมตังค่าบาทกลับบ้านเลย
เอ้า
อาจารย์บอกว่าอย่าคิดมาก อาจารย์บอกว่าไม่ต้องคิดมาก
ใช่ไหมคะใช่ไหม
เครียดค่ะ
เนี่ยมันก็เครียดนี่ไง
มึงไงทำกูเครียด
ด้านหน้าดอกไม้ควรจะใหญ่กว่านะลูก
ที่กะโหลก
มีจ๋าเขาก็
ให้แม่เดากันนะคะว่าหนูจะทำอะไร ดูจะแอปสแต็กมาเลย
แตกเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกัน
ใช่
อันนี้เพิ่งจะเริ่มรองพื้น
ถูกต้อง
ด้วยสีและ ดินสีดินผสมกาวลาเท็กซ์
ใช่
แล้วเสร็จแล้ว สวยเลย
ท่านจะมี workshop อีกไหมคะ หรือว่า
อาจจะลูก
ก็อยากพาเด็กๆมา
หนูอยากพาน้องมาเหรอ
ใช่ค่ะก็อยากพาเด็กๆมาเรียนรู้ไงค่ะ
หนูสอนอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สอนที่ไหนคะ
อยู่รวมมิตรค่ะโรงเรียนรวมมิตรวิทยา
เดี๋ยวหนูคอยตามข่าวในเพจชื่อศิลป์ ดินปั้นนะ ศิลป์ ดินปั้นจำไว้
นี่
ล่าสุดครับ ท่านมีปรารภมาว่าจะอยากจะมาจัดงานที่ซีคอนสแควร์ แล้วอยากเจอเชียงแสนพลัดถิ่นก็คือพวกผม <laughs> ก็เลยเชิญผมมาไปร่วมงานในช่วงวันที่ ถ้าจำไม่ผิด12 ตุลา
เอากระดาษเทาอ่ะ
ในพลาสติก
มึงตอนนี้นิสาเริ่มจะไปอื่นละ ดูข้างกูนะ เริ่มไม่ได้อยู่กับกูละ ขนาดมึงนั่งปั้นครั้งนิสาปั้นโคตรสวยมึงปั้นเพชรมีหนุ่ม
เพชรมีหนุ่ม
อาจารย์ไม่บอกสวย โค้งมันยังไม่เห็นอาจารย์บอก
เห็นแล้ว เออ
ก็แล้วแต่โค้ง
สวยสวยดีเหมือนเขาทำอะไร
จำด้วยจำด้วย
แอบดู
อยากฟังเพลง
ขวดละเท่าไหร่200,000โอ้โหต้องกินเหี้ยขนาดนั้น200,000ผมว่าไม่ถึง
ได้ครับ วางนี้ก่อน